เอาล่ะกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นแมป Rebel Friend กันอีกเช่นเคยนะครับ จะเล่นบทหนึ่งถึงบทสองเลยนะ แต่ว่าจะทำเป็น อี พี แล้วกัน เพราะว่าคลิปยาวเกินแล้วกัน พอเล่นบทหนึ่งจบปุ๊บ ก็เล่นบทสอง ก็ตัดคลิปเล่นบทสองต่อเลย นะลดเสียงแป๊บนึง โอเค แค่นี้แหละ ทำไมคนมันน้อยจังวะ ทำไมก็ กำลังออกเดินทางไปยังการเดินทาง สำรวจสนาม ไปทัศนศึกษากัน พระอินทร์รอเจ้าอยู่ พระอินทร์รอเจ้าอยู่ นั่งรถนั่งรถ เฮ้ยวันนี้จะไปโลกแปลกประหลาดกันค่ะ อุ้ยลิขวา อุ้ยรถชน อุ้ยรถไปไหนเนี่ย อุ้ยนี่ข้าไปอยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่คุกอยู่คุก อยู่คุกที่จำนำ ของของฉันหายเนอะ ก็อยากให้พวกนาย หาพวกเขาและวางกับพระทีโชคดีล่ะ โอ้ยสบายสบาย มัน easy มัน easy bro หนึ่งสองโอ้ จะเอ ไม่มี ไหนวะไหนอะบูบูอยู่ไหนวะ ยังไม่เห็นบูเลยบูอยู่ไหน แต่เฮล เชี่ย บูหายวะ ปึ๊บปึ๊บขอดูดิ แปลก แปลกแปลกแล้ววะแปลกแปลกแล้ววะ ปูล่องหนใช่ไหม ไม่ใช่บั๊กเหมือนตอนนั้น จะเอ๋ไม่มี ไม่มี แล้วก็ไม่มี นี่ เริ่มชำนาญแล้วว่ะ ค้นหาเริ่มชำนาญแล้ว นี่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  อ่า ไม่มีนะห้องนี้ ปกติจะมีอยู่ชิ้นหนึ่ง เอาไปเก็บก่อน โอเค เออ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  ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไหนไม่มีเว้ย ใครที่ไหนไม่มี ไม่มี มีแต่ยางท่อรถอะเอาเปล่า โห แล้วไปทางนี้ด้วยนะ ไปกลับไปที่เดิมดีกว่า ไกลๆว่ะ จะเอ๋ ไม่ใช่เปิดมาเจอเลยนะ ลงมาเจ๊อีเลยวะ <laughs> ทิ้งเงียบเพราะอะไรนะ ใช้สมาธิ อุ๊ย ใช้สมาธิ ในการหาอยู่ กำลังหาว่า เอาละเว้ย ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณ หวังว่าบลูอะ อ่านไม่ทัน อ่า พี่กรีนของเรามาแล้ว ตาบอด คน คนตาบอด คนตาบอดครับคนตาบอด ทหารผ่าน ชอบการแปลมากเลยวะ ทหารผ่านศึก ใครอยากกินยางไหม ยางท่อรถ ดัน ดัน ยางท่อรถ ยาง ยางท่อรถเว้ย Happy birthday to you เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว คนละอัน ฉันคิดว่าเขา เออ แต่ไม่จำเป็นต้องกังวลกับมันนะ เพราะเขาตาบอด เขาจะจับคุณได้ไงก็ได้ ทำไมก็ได้ มองเห็นคุณได้ เฮ้ย อ่านซับไม่ทันอีกแล้ว เราไปตรงนู้นอะ จึ๊บจึ๊บมา โอ้ย ไปตรงนู้นชอบตายตลอดเลยวะ เขาท่อ อยู่เข้า ผ่านได้ไหม เฮ้ย กิน โอ้ว่าวันกิน กินยา เอา กิน เกือบแล้วกิน สวัสดีครับ ไม่มีนะ อาหารหมา อาหารหมาแถวนี้ไหม อาหารหมา อยากกินอาหารหมา เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับ ที่กันเลย ชิบหายแล้วไง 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 อู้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  อืม จ้าเอ๋มาอีกแล้วนะบู น่าคิดไปแล้วว่าต้องอยู่ห้องนู้นจริงด้วย เป็นคนที่สงสัยไง อยากกินมนุษย์ ตัวนี้ไม่เปล่าจ้า โอ้ดี ไม่มี พี่กินขอหน่อย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ เอาไปใส่ก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค กินเหรอ เสียงคนตดเลยวะ ตัวนี้ก็หามาแล้วใช่ไหมเหรอ ยังไม่ได้หา มันอยู่ไหนของมันวะ หันมาหันมา หันมา อยู่ไหนวะหันมา สองอันเอง ไปอยู่กับเพื่อนคนอื่นไหม ไม่มี อ้าว นึกว่าอาหาร มันหลบไปตรงนี้เนี่ย บางคนเป็นคนขี้กลัวอะไรเลยนะ มีคนบางคนเป็นคนไม่ชอบ เล่นแบบแนวนี้ไง ต้องหาของ บางทีมันมีอะไรจะเอ๋ออกมา แต่กูชำนาญแล้ว ชำนาญดูดิหลบในกล่องหมดเลย ไม่เห็นได้ไงวะ อ๋อ มันน่าจะรีสปอนอะ โอ้กิน จ้าไม่ได้ไม่ได้ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเว้ย เฮ้ย ง่วงนอน มวย เงียบเลยถ้าสองคนเงียบเลย เงียบเลย มันขี้ขาดอะไรกันจังวะ ฮะ ทำไมต้องมีเศษกระดาษเลยเด้อมันไม่ใช่กระดาษนะมันคือยาง ยางยางรถยางรถยนต์ เมื่อกี้เมื่อกี้ที่เล่นแมปนั้นไปถอนมา ไปถอนรถมาสามสามล้อ อยากเอามาปิดปิดบังให้เนียนไง กระดาษแล้วไม่เนียน เลยติ๊ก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 ใครไม่เห็นหรอก หาฟริวฟริว รอบนี้มีเจ้า Orange กับ Purple จำได้อยู่ จะเอ จะเอจะเอจะเอ ไม่มีใคร ไม่มีก็บ้าแล้วครับ ไม่มี ไม่มีก็ตูด อย่านะอย่าใจซ้ำจำสักแก จะอีผมเพิ่มอุ้ย ไปเช็คข้างในนี้กันแล้วกันนี่ไปเจอ เช็คเท่าไหร่ก็ไม่เจออยู่ดี เช็ค ปูปีนบันไดได้ด้วยเหรอครับบู รอบนี้มี orange orange นะครับ ไม่มีครับ นะครับไม่มี ไม่มี เงียบไม่มีเลย เช็คตรงนี้ดิมีปะครับ ไม่มีครับ ออกครับ สวัสดีครับ ทำอะไรตรงนี้ครับ ไม่มีครับ อ้าวโหแล้วมาแอบอะไรตรงนี้เนี่ยฮะโอ้ ระแวง สิ่งที่ระแวงที่สุดก็คือ purple นี่แหละ ไม่รู้ว่าจะออกมาตอนไหนเนี่ยไป ไม่มีใครให้อาหาร orange เลย Orange Orange มาแล้วครับ Orange แต่ขออย่างเดียวเลยก็คืออย่ามีกรีนมา ถ้ามีกรีนมาแล้วตอน Orange มาเนี่ยจบเลยนะ แตกเลย อ่าโอเค พี่ส้มพี่ส้มของเรา พี่ส้มของเราไปแล้ว บอกว่า กูหิว ไม่ได้กินแล้วมันสิบปีแล้วหิวโอ้เนี่ยผมเพิ่ม ใส่ฟิว เอ้ยอะไรเสียงอะไรวะ โอ้ ดูนี่ว่า จะเอ ใครปะครับ อุ้ยเพิ่มเพิ่มมาอยู่ดีนี้เฉยเลยวะ แปร ตัวนี้ก็สำรวจเลย ใช่ใช่ใช่ช่วยแห้ง เรียบร้อยเรียบร้อยเลย มันไปไหนของมันวะ ก็ระแวง always แล้วนะ พี่พี่พี่จะไปไหนนักหนาเนี่ยฮะพี่ พี่จะไปไหนนักหนาเนี่ย ผมระแวงนะพี่ ไม่มีเส้นทางบอกแต่ผมระแวง แล้วฟิลที่เหลือหายไปไหนหมดอะ แปลกว่ะฟิลหายไปไหน คนก็ยังเหลือดีกว่า แล้วมันหายไปไหนได้ โอ้ว่ากิน เดี๋ยวรอพี่กินไปก่อน โอเคพี่กินไปแล้ว ใช่ปะวะ เปิดเผยอยู่ข้างในท่อนี้ มันหายไปไหนหมด ช่วยทำมาหากินเลยเหรอ เธออมตามหาคนเดียวก็ไม่ได้นะ เธอต้องอยู่กับใครสักคนหนึ่งอ่ะ มันต้องอยู่กับใครสักคนหนึ่ง ตรงนี้ไม่มีอ่ะ ไม่มีหรอก จะจะจะเอ๋ไปใครวะเธอ ใครอยู่ในท่อไหม ไปไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย เพนแล้วเว้ย ตุกเพนแล้ว โอเค เอ้ย อะไรเป็นแดงๆ ชิดลิน กิน กินไปไหนกิน ระแวงว่ะ ระแวงหลัง ทำไมกูตาถั่วแบบนี้วะ ตาถั่วแบบนี้ โอเค เอ้ย บู บู ตึบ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 มองไม่เห็น นี่ไง เก้าสิบ สิบ ต้องมีคนไปแอบตรงนี้สักคนหนึ่งอ่ะ เชื่อไหม ใช่ไหม ไม่มี ขอร้องเถอะ ช่วยทำมาหากินด้วย ยี่สิบกว่านาทีแล้ว โอ้ย ไม่มีใครแอบแล้วมันหายไปไหนกันหมดนะ โอ้ ไม่มีใครอยู่ มาแอบ หัว ไม่ช่วยทำมาหากินเลย เฮ้ย อย่างนี้จะผ่านได้ไงแล้ว โอ๊ย ตกใจหมดเลย เก้า อันนี้สิบนะ สิบ สิบเอ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสอง มีนี้หรือเปล่าวะ ไม่มี สิบสอง ก็เหลืออีกสองสิ กินกันนะ ผมเพิ่มไปแดงผมเพิ่ม บูรู้ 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 บูมันรู้ บูมันรู้ แอปตัวนี้ก็ได้ โอเค ก็แอบระแวงนิด เนี่ย เวลาเราจะแอบบูใช่ไหม เราก็หามุมอะ หามุมสักมุมนึงอะ แอบอะ ให้มันพ้นสายตาบูแล้วก็เอาอะไร เอากระดาษของกระดาษมาปิด แค่นี้ก็ได้แล้ว จิบช้อง ไอ้ยัง หาเจ้าออเรนจ์หน่อย เจ้าออเรนจ์สบายดีไหม มันอยู่ไหนของมันวะ ไปแล้วครับ ผมไม่กวนพี่นะครับ พี่ออเรนจ์ ผมไม่กวน นอนหลับสบายไป ตัวนี้มีเปล่า อู้ ดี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  อยากรู้จริงๆมันหายไปไหนวะ โดคนเดียว ไม่ อ๋อ พวกคนนั้นจะตายไปแล้วล่ะ ไป จบ ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะ เริ่มไปแล้วอะ เหงื่อเริ่มตกแล้ว เออขอเกม ตัด ไป ขอ เดี๋ยวจบ จบจบเพียงเท่านี้ก่อน คราวหน้าเจอกันใหม่แล้วกัน เหนื่อยจังเว้ย มันยี่สิบนาทีกว่าๆแล้วเนี่ย นะ งั้นบ๊ายบาย